ไปส่งขนมกันค่ะ วันนี้มีลูกค้าสั่งเต้าหู้ทอดนะคะ ลูกค้าท่านนี้ก็คือรอประมาณ 20 นาทีได้มั้งคะ เพราะว่าหน้าร้านทอดไม่ทันนะคะ อันนี้ทอดเสร็จมาร้อนๆ ก็คือรีบมาตัดแล้วก็ใส่กล่องให้เลย จะบอกว่าลูกค้าคนนี้ภรต้องใส่กล่องเพราะว่าพี่ลูกค้าเขาบอกว่าให้ตัดแล้วก็ราดน้ำจิ้มไปให้เลย ปกติถ้าซื้อหน้าร้านภรจะใส่ถุงกระดาษให้นะคะ แต่พี่คนนี้เขาทำงานอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามนี้เองค่ะ เขาต้องการกินเลยแบบไม่ต้องไปแกะน้ำจิ้มราดเองนะคะ ภรก็เลยจัดใส่กล่องพร้อมกับไม้จิ้มให้เลยค่ะ นอกจากเต้าหู้ทอดแล้วพี่เขาก็ยังสั่งขนมไข่หงส์ด้วยนะคะ สั่งเป็นขนมไข่หงส์30 บาท แล้วก็เต้าหู้ทอด 30 บาทนะคะ ตอนนี้ภรจัดใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวภรก็จะเดินข้ามไปส่งเลยค่ะ เดินข้ามฝั่งไปแค่นิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ พี่เขากำลังทำงานยุ่งกันอยู่เลยค่ะ ภรก็เลยวางไว้ แล้วพี่เขาก็ตามมาจ่ายเงินทีหลัง แล้วก็ซื้อขนมเพิ่มไปอีกค่ะ คือน่ารักมากๆ ซื้อเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ภรไปส่งขนมแป๊บเดียวเดินข้ามกลับมาอีกทีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านรัวๆเลยค่ะ แล้วพี่ทัศน์อยู่ร้านคนเดียวนะคะ ภรก็เลยต้องรีบมาช่วยเลยค่ะ ลูกค้าซื้อขนมเสร็จแล้วก็ไปตักน้ำดื่มกันนะคะ วันนี้ภรเลี้ยงเป็นน้ำกระเจี๊ยบต้ม ส่วนป้าก็เอาน้ำลำไยมาเลี้ยงเพิ่มด้วยอีก 2 ขวดค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้กินน้ำกระเจี๊ยบกินน้ำลำไยแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะกันมาได้นะคะ ร้านขนมไข่หงษ์น้องภรอยู่ใกล้กับวัดพังม่วงอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีแวะกันมาเยอะๆนะคะ